เอาละครับ เราก็มาตามหาลุงกันใน EP สอง ต่อเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลา เราไปเลยกันเลยดีกว่า เฮ้ย ก็ยังไม่ซ่อมสะพานกันอีกเลย โอ้ นี่ลุงเฟสไม่อยู่ไม่มีใครซ่อมสะพานเลยสินะ อุ๊ย นั่งทำเพลงอยู่คนเดียวไม่เหงาเลย อุ๊ย นี่ไงปลูกข้าวโพด โอ้โห การทำปศุสัตว์ อุ๊ย อันนี้มีกังหันด้วยอ่ะ ขอไปสำรวจเลยนะ เฮ้ย แต่ผมว่ามันเหมือนเป็นทางไปต่อเลยอ่ะ งั้นผมไปอีกทางหนึ่งก่อนแล้วกัน อ้าว ใช่ มันเหมือนทางทางไปต่อ เพราะฉะนั้นเราไปสำรวจทางนี้ก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามัน มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรให้สำรวจเลย สุดท้ายเราก็มานั่งดู เอ่อ สองคนนั่งมองวิว ที่สุด fantasy โอเค ไปก็ได้ ก็ได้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 แม่ อุ้ย มีสะพาน นี่แหละคือ the best มาก อุ้ย อันนี้ลุงเฟสหรือเปล่า โอ้โห โอ้นี่ถ้าจะเป็นรูปลุงเฟสจริงนี่ลุงเฟสหล่อจัดเลยนะเนี่ย โคตรหล่อ โอเค ว้าว เหมือนเราจะต้องไปทางนี้แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องสำรวจให้ครบก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้สำรวจ อุ้ยนี่ไง อุ้ย อันนี้เป็นเมดี้กับลุงเฟรด โอ้โห ลุงเฟรดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ
Did Fred have any kids of his own?
Nope, not that I know of. He lived alone. He didn't really have any time for a family, I guess. He was always away or busy with his inventions.
อ่าฮะ อ่า
He could be gone for months at a time. I never knew how soon I would see him again.
Don't you think he felt lonely then?
I think he was too caught up in his projects to feel lonely. It seems like he found new friends in the village, though. Maddie seemed to be especially fond of him, taking after all that he did. Maybe Fred was like a father to her.
She didn't have a real father, right? If she was born from an egg.
That's right. That's another thing we had in common.
อ่าฮะ แบบนี้นี่เอง The Three Little Pig ว่ะ เออ ลูกหมูสามตัว โอ้ นิทาน โอ้โห นี่คือหน้าลุงเฟสสินะ น้องเฟดดี้น่าจะเป็นคนวาดให้หรือเปล่า โหอ่ะโห ดูดิ สวัสดี ฉันชื่อปลา เอ่อ สวัสดี ฉัน ฉัน ฉันเป็นปลาตัวหนึ่ง มีทู คืออะไรอ่ะ โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้ไป ไม่ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ I am Maddie เอ่อ อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรวะ โอ้ อ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ ไปแล้ว ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เราก็ต้องไปต่อกันแล้ว เพื่อไปตามหาลุงเฟรดดี้กัน ตรงนี้น่าจะต้องวิ่งหรือเปล่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ โห อันนี้ เหมือนจะรับสมองประลองปัญญาอีกแล้ว โอ้ยถึงปะโอ้ถึง โอ้ยเราไป landing ตรงไหนอะอ๋อ ตรงนี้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  ถึงไหม ถึงแหละ เออ โอ้โห ลงโคตรแรง ลงแรงจัดจัดลงขนาดนี้นี่ขาหักหมดแล้วมั้งนะ อุ้ย ไปไหนต่ออะเหมือนจะไปทางนู้นนะ ผมว่า ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้ว เออ เออ ถ้าไม่ดูสองรอบนี้ไม่ถึงนะเนี่ย ว้าว ตรงนี้ก็มีอีกหมู่บ้านหนึ่งอย่างนั้นเลยอุ้ย ทำไมตรงนี้มันดูเศร้าจังอะ
A stranger in our halls.
โอ้ ไม่ใช่
Welcome. Our name is Samuel,
แซมมวน
and we will do our best to assist you. Please tell us what brings you here.
I told him that I was looking for my Uncle Fred.
We should help. Do you know where he is?
เออ รู้หรือเปล่า
Fred left us without a word. If you aspire to find him, we can share with you a sacred crystal, a power core.
อุ้ย จะได้แกน พลังงานเพิ่มเหรอ
Fred used their kind to power his suit. You can have it if you return our Fred to us.
The crystal? Sweet!
Madeline, that was inappropriate. Your help will not be necessary. The crystal is not for you to have.
อุ้ย
What? I want to help finding Fred. Why couldn't I?
Please, Madeline, that is impossible. None of us may enter the chasms. It is too dangerous.
What's the danger? If Fred can do it, so can I.
I say this for your own protection, Madeline. You are forbidden from entering the chasms.
Just because you're afraid of what's outside the village doesn't mean I am.
โอ้ โห
I'm nothing like you. I'll never be.
เอาละ อุ้ย นี่ไง
We apologize.
แมด แมดดี้จอมเขาเรียกนะขี้
It is true that we want to keep her safe, but she does not understand.
โมโห
Behind us is the power core. Take it and go into the chasms. Find Fred,
ได้เลยครับ
and if you see Madeline, take care of her.
คือตอนเนี้ย
Be safe.
แมดดี้เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าอยากอยากออกไปเจอโลกกว้างแล้วก็เออเป็นแบบว่าแบบเหมือนคนที่สงสัยอยากรู้อยากเห็นนะครับแล้วก็นั่นแหละแต่ก็โดนห้ามไว้เพื่อความปลอดภัยของน้องตัวน้องเองอะนะเรียบร้อยแกนพลังงานครบสามแท่งคือมันมันประทับใจสุดๆอะมันแบบว่ามันอุ่นใจมาก
I felt a little uneasy about moving on into the chasms. If it was too dangerous for Maddie, would it be safe enough for me?
เออแต่ นั่นน่ะสิแต่ว่าถ้าลุงเฟรดดี้ไปที่นั่นจริงๆเราก็ต้องไปใช่ไหมล่ะ อุ้ยนี่ไง มีแบบทดสอบมาแล้วสามก้อน ถึงด้วย โอ้โหนึกว่าจะไม่ถึง เออต้องถึงแล้วล่ะ เอ้ยมาถึงแบบปลอดภัย แหมหลังจากได้สามก้อนก็ให้เราใช้ยับยับเลยนะ โอ้โหไม่ถึงเว้ย โอ้อันนี้ไม่ถึงจริง อันนี้ไม่ถึงจริง เดี๋ยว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 ผมล่วงปะเนี่ยผมล่วงปะเนี่ยผมจะล่วงไหมเนี่ยผมจะล่วงไหมผมจะล่วงไหมผมจะล่วงไหมไม่ผมจะล่วงไหม ผมจะล่วงหรือเปล่าผมจะล่วงหรือเปล่าผมจะล่วงหรือเปล่าไม่เอาดิไม่ล่วงดิไม่ล่วง ไม่ล่วงโอ้โหไม่ถึง โอเคเอาใหม่ คือผมชอบกระโดดแล้วมันไม่ติดอ่ะเพื่อนๆเอออย่างงี้ดิ โอ้โหคือกระโดดไม่ติดเป็นอะไรที่แบบ หงุดหงิดเลยนะ เออ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย วิรูปหน้าคนร้องไห้อีกแล้วอ่ะ วิ ฮันแน่อุ๊ย เครื่องส่งสัญญาณของลุงเฟรดดี้ตูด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  เออไปต่อไปต่ออุ๊ยจุด save point โอ้โหอันนี้เหมือนจะงานหยาบอีกแล้วครับอุ๊ยนี่ไง คือผมโดดแล้วอะแต่มันไม่พุ่งไปข้างหน้า คืออะไรวะ ตายเถอะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไปถึงปะเนี่ย เออ ถึงแบบปลอดอุ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงเครื่องตุ๊ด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 อีกแล้ว ใช่ไหม อุ้ยนี่ไง เหมือนหลังๆจะมีบันทึกเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยโอ้โห ผ้าลายเป็ด น่ารักจัดหยาด โอ้โหมีเก้าอี้ไว้นั่งชมวิวด้วยนะ แต่นั่งไม่ได้ โอเคไปแล้วกัน save อีกแล้ว save บ่อยจังเลยอะ โอ้แล้วรอบนี้ไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้เลยแฮะ ดูตรงนี้ก่อนปะไม่ถึง อุ้ย เว้ยนี่ผมไม่รู้เลยอะไปทางไหนอะ หรือแว่ ต้องวิ่งไปแล้วก็ ดูตรงนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ ดูดเอ้ยดูถึงปะ เออโอ้โห โอเคแล้วไงต่อ ไปทางไหนโอ้โหมันจะไปทางนู้นนะ เออแล้วก็ไป ถึงไหมไม่ถึงเหรอโอ้ my god เหลือเชื่อ ไม่ถึงเฉย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ดูตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้อง ไปให้มันสูงกว่านี้ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ถึงนะ โอเคถึงปะ โอ้โห อีกนิดเดียว ไม่ถึงได้ยังไงอะ โอ้เอาใหม่ มันต้องถึงดิ โอ้โห แล้ว แล้วมัน โอ้ยเนาะ ปักผ่าขัวจอต่ำเงย โอ้ย มันติดอะไรอ่ะ มันติดอะไรไม่รู้อีกแล้ว เอา เอาใหม่ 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 ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอ้ย โอ้โห ถึงอยู่ โอเค โอเค คือถ้าเราปล่อยไปเลยแบบนี้ ถึงปะ โอเค เราไม่ถึงนะ โอ
Darkness swept over me as I left the glittering lights in the village behind me and headed for the ominous shadows of the chasms.
้ โอ้โห เหมือนจะเป็นถ้ำแบบ เอ้า ติดคาซีน น้ำมืดไปแล้ว อุ้ย
As I entered the chasms, it struck me how much darker it was in there. The shadows were black as ink, and although I tried not to be afraid, I couldn't help but shiver. Was it the darkness that frightened the villagers as well, or was it something else?
นั่นน่ะสิ มันเป็นเพราะความมืดเหรอ หรือว่ามันมีสิ่งอื่นที่ทำให้น่ากลัว อุ้ย แต่มันก็ไม่ได้มืดสนิทซะทีเดียวนะ มันก็ยังมีคนมาทำสะพานอ่ะ ดูดิ ผมว่าลุงเฟรดแน่เลย ลุงเฟรดต้องมาทำสะพานแน่ ผมเชื่อหน่อย ผมเชื่อแบบนั้น ถ้ามันไม่มีคนเข้ามา มันไม่มีสะพานจริงๆ โอ้โห แล้วบอกถ้ำน่ากลัว โอ้ น่ากลัวจริง คือถ้าใครเป็นคนที่กลัวความมืดนะ บอกเลยว่า ต้องกลัว โอ้โห แม่เจ้า ข้างล่างคือมันมืดจัดๆ แล้วไงอะ คือผมต้องไปแบบไหนอะ วิ่งไปแบบนี้เหรอ แบบนี้ปะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอ้โห คือข้างล่างผมไม่เห็นอะไรเลยอะ คือมันมืดแบบ มืดสนิทเลย โอเค แล้วอันนี้ผมก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็ดูอันนี้ ดูอันนี้ ถึงปะ ดูอันนี้ โอ้โห ถึง เออ nice landing คือแบบมันไม่มีสะพานนะ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละ ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาก่อนแล้วกัน มีอะไรปะ โอ้โห เห็ดก้อนเบลเลอร์ มีอะไรหรือเปล่าครับ ข้างใน อุ๊ย เอ่อ แปลไม่ออก ไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นไม้เรืองแสงต้นหนึ่ง แล้วก็มีตัวหนังสือ ซึ่งก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ งั้นก็ไปเลยแล้วกัน อุ้ย โห หลอนหลอน หลอนหมดแล้ว ลุงเฟรด ลุงเฟรดอยู่ไหน โอ้ เราต้องมาเดินท่ามกลางถ้ำมืดๆคนเดียวเหรอเนี่ย โอ้โห คือตอนนี้ตัวหนังสือมันสีเปลี่ยนแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วอ่ะ
Maddie?
อะแมดดี้ เอาแมดดี้มาเหรอ
Hi, I'm glad you came. Sorry about back there. I just get so frustrated.
อ่า ฮะ
They cling so desperately to what they know, won't ever do anything new. It feels better when Fred is around, but...
I told Madeline I didn't mind, and I asked her what she was doing with the book.
Oh, this? These writings? It's like a secret language. They are done by people who left the village long ago. They're called the Strays.
ชาวเร่ร่อน
But no one wants to talk about them. I started translating their language with help from a stray book that Fred found. This one says, don't move when the eye is open, I think. I wonder what it means. Whatever.
อย่าขยับ เมื่อดวงตาเปิดออก
We should get going. Why don't you take me on your back? It'll be faster if you carry me. I used to piggyback on Fred all the time. Turn around and I'll hop up.
เดี๋ยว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 จะขี่หลังกันเหรอ เมื่อกี้มันตัวหนังสือมันบอกว่า อุ๊ย
You're not going to drop me, right? Okay, let's go.
มันบอกว่า
Madeline climbed up on my back,
อะไรเนี่ย
and with the suit on, I could barely feel the extra weight.
โอ้กระโดดได้สูงเหมือนเดิม คือเขาบอกว่าจงอย่าขยับเมื่อดวงตาเปิดออก คืออะไรอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย เฮ้ย เสียงอะไร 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 จุดเซฟอะโอ้ย ผมว่ามันต้องมี มันต้องมีแน่ๆ
The winding, narrow tunnels felt like they were closing in on me. They were oddly long and twisting, almost like someone or something had dug them out. With Maddie on my back, I had to be careful not to bump her head on the ceiling.
ต้องมาคอยระวังไม่ให้หัวโขกกับเพดานด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห อุ้ยถามจริง โอ้โห แล้วก็ร่วงไปตายคู่เลยดิเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องใช้ให้คุ้มค่านะ พลังนี้ โอเค โอ้โห โอ้โห มัน มันสูงมาก มันสูงเกิน โอ้ยยังถึงอยู่ โอ้โห โอ้โห อันนี้ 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 โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไม่ถึง โอเค โอ้ลุงเฟสมาในที่แบบนี้จริงเหรอ อุ้ย แปลให้หน่อย
Farewell, old life. Let us start anew.
ลา ก่อนชีวิตแบบเก่า
The Strays were ordinary people living in the village long ago. They disagreed with the old traditions and left to form their own village, or they were thrown out for misbehaving. The stories differ a bit.
โอ้ ลาก่อนชีวิตแบบเก่า เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างนั้นเหรอ โอเค ก็พอเข้าใจได้ โอ้โห ไกลไปปะ ถึงไหมถึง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  ถึงป่ะ ถึง ถ้าไม่ถึงก็ร่วงแค่นั้นเอง เออ nice landing อีกแล้ว
Seemingly bottomless pits loomed below us, everywhere in the cave. The further we got, the more I felt like what faint light existed down there was getting fainter.
อ่าฮะ
I was really glad that I wasn't alone.
อ่าฮะ อุ่นใจอะดิที่มีแมดดี้อยู่ด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะ ไปทางไหนอะ What ไม่มีสัญลักษณ์เลย ข้างล่างเหรอ ไม่น่าใช่ข้างล่างผมว่า ผมว่าไม่ใช่ โอ้โห โอ้ย ถึงปะถึง โอ้โห มันต้องกระโดดก่อนนะ ไม่งั้นไม่เห็นทางไป เหลือเชื่อ
Beware. Of what?
จงระวัง ระวังอะไรอ่ะ เออ น้องแบบว่าน้องอ่านได้แล้วนี่ ผมน่าจะเอาน้องไปอ่านในไอไอที่จุดแรกก่อนเนาะ คือผมแบบผมลืมเอาน้องไปอ่านอ่ะ ไอตรงที่แบบว่ามันเป็นดอกไม้เรืองแสงอ่ะ โอ้พลาดเลย อันนี้พลาดจริง โอ้โห น้องอุตส่าห์อ่านได้ อุ้ย ผมได้ยินเสียงตุ๊ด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 ของเฟสนะ เก็บก่อนเลยลุงเฟส โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยผมได้ยินเสียงจริงนะเพื่อนๆ เหมือนเสียงแบบคนลากของอ่ะ แบบลากอะไรใหญ่ๆอยู่กับพื้นอ่ะ เบเฮมอสปะนี่ โอ้โห ตัวอีหยัง โอ้โห บางทีมันก็มืดไปนะ โอ้ยเดี๋ยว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 อะไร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 
What was that? I had never heard a creature sounding as terrifying, and I imagined it wouldn't be happy about visitors.
เออ ไม่รู้เหมือน กันว่ามันคืออะไร อะไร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 เออจุด save save ก่อนเลย โดดขึ้นไป โอ้โห เหลือเชื่อ เสียงอะไรมันดังขนาดที่ทำให้พื้นสั่นเลยเหรอโอ้กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เออ nice landing เลยจังหวะนี้ มีตัวอะไรปะ เดี๋ยวเรามาไกลไปอะขอกลับไปสำรวจแป๊บนึง เผื่อตกหล่นเผื่อตกหล่นเฮ้ย เดี๋ยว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 อันนี้ตกจริง โอ้โห ไป ไม่มีอะไรละ น่าจะสำรวจครบหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ไปต่อเลยดีกว่า อุ๊ย อันนี้เครื่องตุ๊ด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 ของลุงเฟส เก็บก่อนเลย เอ้ย อยู่ด้วยกันทั้งทีทำไมไม่คุยกันเยอะๆหน่อยวะ เงียบใส่กันเฉยเลย เออ พุ่งไป โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี ขวา ขวาแล้วกันนะ ขวา ขวาแล้วกัน หรือว่ามันมาทะลุกันอะหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ เว้ย
See that glowing plant over there? I bet something will happen if you use your grapple on it.
พุ่มไม้เรืองแสง
Told you so. <laughs>
อ๋อ เป็นเหมือนคำใบ้บอกทางเนี่ยเหรอ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้ ดีนะ ดีนะ อันนี้ดี อันนี้ดี เดี๋ยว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 เฮ้ยแล้วมันเรืองแสงด้วยอะประเด็นอะ โอ้โห แล้วไงต่อ ไป อันนี้แน่นอน อุ๊ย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 ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงดิ โอ้โห ระดับนี้แล้ว จะไม่ถึงได้ยังไงก่อน
It is really dark down there. You're not scared, are you?
กลัว
'Cause I'm not.
อุ้ย ไม่กลัวเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ไม่ได้ยินเสียงนั่นเหรอ กลัว โอ้ไปทางไหนต่อวะ โอ้โห เสียงอะไรวะหน้า เหมือนว่าผมจะต้องวิ่งไปนะ ใช่ไหม เออ โอเค ถึงอยู่ ไปทางไหน ขึ้น ขึ้นข้าง ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ ผมไม่รู้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว โกหกกันละ อันนี้โกหกกันละ โอ้โห แล้วคือมันให้ไปทางไหนเนี่ย ถามจริง อ๋อ มันมีทางไป โอ้โห ไอเราก็ซื่อบื้อ นี่ไง โอ้โห มีทางไป อุ้ย ข้างล่างแม่งมีหนามด้วยอ่ะ เหมือนแบบเป็นหินงอกหินย้อย เออ เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เดี๋ยวสว่างสว่าง เออ กระโดดไปเลย ว้าว เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยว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 อุ้ย อะไรอะ เกือบร่วง โอเค ไปต่อ อุ้ย อะไร โอ้ อันโอ้โห ตรงนี้มืด ตรงนี้มืดมาก มืดจะจัด เออ ต้องเปิดไฟก่อน ไม่ได้
Fred has been with my people since the first villager was born. He helped us build the village, taught us how to speak, and helps us with everything. He taught me how to read and write as well. That's how I could learn to read the writing on the walls.
โอ้ แบบนี้นี่เอง ลุงเฟสเป็นคนสอนเหรอ ก็ว่าทำไมคุยภาษามนุษย์ได้ โอ้โห ตอนแรกเจอมาเจอกบพูดได้ตกใจ วิ่ง แล้วก็ดูด แล้วก็ดูดอีกทีนึง Nice landing โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะมีเสียงเครื่องตุ๊ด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 ของลุงเฟส อยู่ตรงไหนอะ <coughs> อุ้ย อยู่ตรงไหนไม่รู้ เครื่องของลุงเฟสอยู่ไหน เอานี่ไง เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ล่วงได้ไงก่อน เออ เก็บของลุงเฟสมาก่อน ไปทางไหนต่ออะ เอ้ย คือผมเห็นทางไปทางเดียวเพื่อนๆ ไปทางนี้จริงเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เราต้องไปละ โอ้โห ใช่ด้วย โอเค เฮ้ย
Ah! Back! Get back!
โอ้โห
Whoa, dude. I think I figured out what eye that writing was going on about. Maybe we shouldn't charge right out in front of that thing.
คือ
Remember what it said. Don't move when the eye is open.
ใช่ ไอตัวนี้แหละ ตาเบลเลอร์เลย เหลือเชื่อ โอ้ตื่นอีกแล้ว โอ้โห ตื่นอีกแล้ว ตื่นอีกแล้ว โอ้โห ตามันนอกจากจะเปิดได้ด้วยแล้วแบบ มึงมีไฟฉายอยู่ในดวงตาเลย ถามจริง ต้องรีบไป ต้องรีบไป เพื่อนๆ ต้องรีบไป ต้องรีบไป ตื่นปะ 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 ตื่น โอ้โห อยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆเลยจังหวะนี้ ตัวอะไรวะน้า โอเค หลับไปก่อน หลับไปก่อน เออ ปาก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  ไปเลย ไปเลยจังหวะนี้ โอ้โห อยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้โคตรๆ ดูดิ โอ้โห ตาเบ้อเร่อแล้วดูฟันมันนะ โอเค ห้ามขยับ นิ่งไว้ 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 มันไม่เห็น มันไม่เห็น มันไม่เห็นได้ยังไงวะน้า เออ ไป ไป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 เราต้องไปต่อแล้วเราต้องไปต่อแล้ว โอ้โหถูกปะเนี่ยเรามาถูกทางปะ ถูกแหละ เดี๋ยวรอก่อนมันกำลังจะตื่นแล้ว เอ้ยมีเปลือกตาด้วย ไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้นแหละ คิดมาก หลับต่อหลับต่อ เออ เอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน หลอนมาแล้วเนี่ย เออ
Yes, we did it!
ใช
You're awesome!
่
I knew you had it in you.
That was close. We had made it through, and I felt like nothing could stand in our way of finding Fred.
ใช่ โอ้โหก็แค่แบบ หลบมันนะนะแค่ถ้ามันลืมตาแล้วก็หลบอะนะ โอ้โหอะไรเนี่ยมีตัวหนังสือเพิ่มอีกแล้วเหรอ โอ้โห
Oh, another one. This one says, Welcome home.
โอ้โหยินดีต้อนรับกลับบ้าน เหลือเชื่อ โอเคสำหรับ part นี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอ้โหหลังจากที่เราไปแบบว่า จุกกับเจ้าตัวตาใหญ่มาเข้าใจคำพูดบนกำแพงแล้วว่าถ้ามันลืมตาก็อย่าขยับนะแต่มันไม่เห็นอะไรเราได้ไงอ่ะ คือแบบว่าตาเบลอ เราก็ยืนนิ่งๆหรือว่า มัน ตรวจจับการเคลื่อนไหวอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเรามาตามหาลุงเฟสกันใน อี พี ถัดไปนะครับผมผมหวังว่า อี พี นี้เพื่อนๆจะสนุกกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันครับผม จันเกอ